โอ้ถ้าเจอหมู่บ้านนี้ก็ อีเก็บของก็เลย
กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ Johnny X นะครับผมวันนี้ครับผมเรามา stream นะทุกคนแต่จะเป็น stream ใน Facebook นะผมไม่ได้จะ stream ใน YouTube แล้วนะก็อย่าลืมไปนะเพราะผมกดติดตาม Facebook ผมเอาไว้เพราะว่าผมจะ stream ในนั้นเกือบทุกวันนะใช้คำว่าเกือบทุกวันเลยดีกว่านะครับผมไป
ติดตาม
กดติดตามใน Facebook ผมไว้นะ
เพจไม่ได้ ตามเพจติดตามยูทูบอะ
คนที่ติดตามใน YouTube นะผมขอย้ำก่อนว่าติดตามในเพจผมเอาไว้นะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดอยากดู
ในเพจอะในเพจเฟซบุ๊กอะ
live stream นะในเพจจะมี live stream นะทุกคนเกือบทุกวันนะใช้คำว่าเกือบทุกวันเลยดีกว่านะ เพราะว่าจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆโอเคตรงนั้นมีที่นอนป่ะเฮ้ย
ไม่จอ มืดแล้วมืดแล้ว แล้ว
ซอมบี้เหรอ
มีเยอะเลย
เองระวังซอมบี้ด้วย
นั่นแหละขอบคุณครับ
ตายปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กล้วยตรงนั้นมีที่นอนเปล่า เช็คที่นอนก่อน
มี
โอเคเอาที่นอนมาที่นอนมา
ในบ้านนะเข้าไปเลย ในบ้านมีในบ้าน
โอเคโอเคเอามาเยอะๆนี่คือ เริ่มต้นตั้งแต่ EP แรกนะ โอ้กว่าจะเข้าได้ก็มืดแล้วอะ
ทำไมหมดเลย
เฮ้ยมันตกว่ะ ที่นอนอะขอที่นอนหน่อยดิ มีปะ คนให้เจอ
แล้วมึงหาอยู่
ในบ้านนะน่าจะมีอยู่
โดนซอมบี้อยู่ โดนซอมบี้ตีอยู่เนี่ย
แต่แป๊บนึง ต่างคนต่างหาบ้านเลย
ตายแล้ว
มันเป็นบ้านร้างนะ
ล็อก
โอเค
บ้านล้างอ่ะ
โอเคเฮ้ย
จอนจะตาย
มีซอมบี้ว่ะ
ระวังระวัง
มีซอมบี้นะ โอเค ใครมีบ้านแล้วใครได้นอนแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยจะตายว่ะ
ไม่นอนเลย
ใครได้เตียงแล้วใครได้เตียงแล้วมั้ง
มีนี่ตามมาตามมาไป
เอาเตียง
ตามมาตามมาตามมา มีตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ลงนี่
ไม่มีใครได้เตียงแล้วมั้งตอนเนี้ยเอาง่ายๆ
ได้หมดแล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
ได้กันหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยจอร์จ
เตรียมนอนเลยเตรียมนอนเลยเตรียมนอนเลย
นี่บ้าน
อุ้ยมันดึกว่ะ
นี่มาบ้านสูงนี่ นี่บ้านสูงนี้
เดี๋ยวเพิ่งเก็บเตียงก่อนเก็บเตียงก่อน
พี่มา
ตอนนี้นวลเนียกับซอมบี้อยู่เฮ้ยแล้วเอาวางเตียงเลยวางเตียงแล้วก็นอนเลย ตาม step บ้านมันสูงหรือ
เร็วๆดิ
นอนกันให้หมดก่อนเดี๋ยวนี่นอนได้นอนนี่นอนทันเอานอนกันให้หมดก่อนดีกว่า อย่างนี้ก่อนดีกว่า
ไม่ได้
ซอมบี้เข้ามาเฮ้ยมีคนนอนได้แล้วนะคนนึงอะใครอะ
ไม่รู้อ่ะ เนี่ยซอมบี้ตีตายอ่ะ
อ๋อซอมบี้ตีตายอะ คุณนึกว่ามีคนนอนได้ นี่ก็วิ่งอยู่เนี่ย
แล้วของจากบ้านไหนวะ
อ้าว เอง
อ่ะ
ของเองเป็นไงบ้างอะเตียงอยู่วะ เตียงมีวะ
ไม่มีไม่มี
ตายรอบสอง
โอ้ตายวะ
จะตายให้เดียวเลยวะ
ไม่ไหววะ
จอได้ไปไง
โอ้โหแล้วมาเจอ creeper ต่อหน้าต่อตาตายอีกหนึ่งรอบ โอ้ประเทศไทย
อะไรกันเนี่ยเปิดมาก็ตายหมดเลย
เกิดมาปุ๊บเจอ creeper ตายอีกหนึ่งรอบ เหมือนแบบเกิดแบบมาแบบ เกิดมาไม่ถูกฝั่งแล้วกว่าจะได้เล่นกันอะทีมเราอะ ดูสินะ
จอนตอนนี้รอดคนเดียวแล้วนะ
ฮะ
ตอนนี้รอดอยู่คนเดียวแล้วนะ
ใครรอด
นี่แหละ
กวยอะกวยรอดเนี่ย เรายังเราเข้ามาปุ๊บมันก็มืดเลยไงประเด็นน่ะ กว่าจะเข้ากันได้ไงมันก็มืดเลยไง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมืดเลย
เออ มันต้องรอตอนเช้าไง มันติดพิษซอมบี้อ่ะ กล้วยนอนได้แล้วไง
มีซอมบี้ไง
กล้วยนอนได้แล้วไง เอ็งอยู่ไหนอ่ะ
จอน มองบนมองบนมองบน
อยู่ไหน
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เดี๋ยวกำลังจะไปเนี่ย
เข้ามาเข้ามาคุณเตียงเลยนะ
เอ็งอยู่ไหน
เตียงมาเนี่ย
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เข้ามาดิเข้ามาดิ
เออซอมบี้มา
คุณเตียงมาคุณเตียงมา
เฮ้ยมาช่วยตีดิมาช่วยตีดิ
ตีตีตี
เอ็งเข้ามา ซอมบี้มันจะบุกบ้านเรา เฮ้ย
จอนจอนตีไหมจอนจอนจะตีจอนจอนจะตี
มันค้างมันค้างเอ็งเข้ามาดิ เอ็งเข้ามาดิ
เก็บเตียงเก็บเตียง มาเร็วมาเร็วขึ้นมา
เอ็งอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวหาทางเข้าไป
เข้าทางเข้าอยู่ตรงนี้
มา
นี่ไงเดี๋ยวออกไปรับก่อน เฮ้ย เฮ้ย สู้อะมือเปล่าเฮ้ยกล้วยลงมาช่วยหน่อยดิ ที่ผ่านไม่ลงมาช่วยเลย โอ้ยตายแล้วตายแล้วกูตายกูตายกูตาย เอาก่อนเอาก่อนอยู่ในนั้นเนี่ยเองเข้าไปก่อน
มีสามเตียงเลย
มีครบ3เตียงอะไรเงี้ยแต่แป๊บนึง
เออ
มันหันยาก
เข้ามา
เฮ้ยเขารู้อยู่โอเคได้แล้วอุดดิอุ้ย
มาขึ้นมา
เดี๋ยวแป๊บนึงปิดเองโอเค รอดละเรารอดละ
แล้วไปนอนกันที่ไหนอ่ะ
ข้างบนยอดแง่ มีที่นอนครบปะ
ครบ
เองไปดิ พี่คิดว่า เฮ้ยเอง
เดินขึ้น
ตัวเองปิดเขาอะตัวเองติดเขาเดินไปดิ เดินไปดิ โอ้โหมีแต่ต้นไม้ เอาไปดิ
เดินมา
เดินขึ้นไปดิตัว เฮ้ยไม่ครบว่ะ
คร
เตียง
บ
โอเคนี่นอนละ
นอนเลย
นี่นอนละหนึ่งนอนละนอน โอ้โห คืนแรกก็เอาชีวิตกันไปแบบหลายหลายตลบเหมือนกัน เอ็งตีของเอ็งเนี่ยเตียงเอ็งอะตีไปเลย
อู้หลบดิ
เออ
เฮ้ยจอยลองซอมบี้นะ
เขาจะเอาเตียงเขา ไป
ลองซอมบี้นะ
เป็นไงบ้าง ลำบากพอสมควร เอ็งเลือดน้อยปะ
เลือดเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เฮ้ยซอมบี้ทำไมมันยังมีชีวิตอยู่อีกอะ
ไอ้ตัวนี้มันอยู่มันเป็นมัมมี่ไงมันไม่ใช่ซอมบี้
มันวิ่ง
ใช่เลย
มันเป็นซอมบี้มัมมี่มันโดนแดดได้ตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยนะเฮ้ย
เออใช่
มาช่วยตีกันหน่อยดิเลื่อนตีดิ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เฮ้ย เดี๋ยว บ้านมึงเขามีงานเลี้ยงอะไรเปล่าวะ คนเยอะจังเลย
อะไรแก้ว
ไปเอง มานี่เองก่อน กล้วย เฮ้ย แกะอ๋อเองมาหาเขาก่อน
เอ้ย
เองอยู่ไหนเนี่ย
ให้มึงก็ได้
น่ะ
มาละ
ก็เองไปทำไม้ก่อนก็ได้นี่จะไปอันนี้ เนี่ยวิ
ไปไหน
จะไปหาอันนี้ครับพับสมบัติ
ไม่ต้องไป
อุ้ย
ทางไหนนะ
เนี่ยเขามาตรงนี้กันเนี่ยดูดิ
ที่ไหนไม่เห็นใช่
ไม่ไหน
เนี่ย วิหารทะเลทรายเนี่ย
เนี่ยกันเนี่ยเห็น คนเลย
มหาวิหารทะเลทรายไง
ไปเล่นกัน
อุ้ยอุ้ยอะไรอะมืดไปหมดเลย
อยู่ไหนจอน ระวังเหยียบระเบิดนะ
เนี่ย ไม่เหยียบหรอก ระดับพันเทพแล้วจะมาเหยียบได้ไง
หมดแล้ว
หมดแล้วไง ได้อะไรกันบ้างอะมาแบ่งบ้างนี้ล่ะ
ได้เอ็มบล็อกเอง
ฮะ
ได้บล็อกแค่บล็อกเฉยบล็อกกับกระดูก
ได้บล็อกเพชรบ้างวะ
ไม่มีเลย
ไม่มีบล็อกเพชรเลย
ไม่มีเพชรเลย
มีบล็อกทอง
ขึ้นมาเร็ว
ไม่อันนี้ไปด้วยอ่ะเอากล้องไปด้วยเด็
พูดมาแล้วก็
ปิดอันนี้แล้วเหรอดิ ขุดกล่องไปแล้ว
เอาบล็อกเอา
เราแทนที่จริงเราน่าจะทุบกล่องบล็อกกล่องทุบไปเลยก็ได้นะ
จะทำทางลงไหมจะทำทางไปทางขึ้นแน่
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
จะทำทางขึ้นแล้ว
มาอย่าทำก็ทำเอง อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนเนี่ย
มาดิ ไป
ขึ้นก่อนเลย
เองไม่ต้องละไปเขาขึ้นเงินหมดละ มาดูกันก่อนว่าได้อะไรกันบ้างตอนเนี้ย
ฮะ
มาดูกันก่อนว่าเราได้อะไรกันบ้าง
อ๋อ
เองมาคอยมาดูดิ
เนี่ยได้เอา
อะไร
แล้วก็เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ไม่เอา เองเอาอันอื่นดิเอาที่มันดีๆอันไหนนะ ได้อะไรบ้างอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยจะไประเบิดเล่นทำไม
ถอยถอย